เข้ามาดูข้างในกันนะครับ สบายมากนะครับ แล้วก็นี้เราก็จะมีจอให้ดูเพื่อนๆลูกค้าที่มาทำรถที่นี่นะฮะก็ มีโอกาสแล้วก็มีสิทธิ์นะครับที่แบบสวยๆทรงดีๆเท่ๆ ขึ้นจอให้เพื่อนได้นั่งดูกันเลย ใครที่อยากเห็นรถตัวเองนะครับ นี่ฮะ สิ่งที่ชอบนะครับ เอามาทำในสิ่งที่ใช่นะครับผม ก็ เลยออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นรถลูกรักเลยนะครับ นะครับสวัสดีครับเพื่อนนะฮะวันนี้พบกับพี่น้อง NRS อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยพี่น้องเนี่ยจะพาเพื่อนนะครับมาดู เขาเรียกว่าอะไรดีวะถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องรับแขกห้องรองรับ หรือจะเป็นห้องอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะเรียกนะเอาเป็นว่าเวลามาที่นี่แล้วเนี่ยเพื่อนๆนะครับ จะได้มาพักผ่อนหย่อนใจในห้องที่ผมเขาเรียกว่าตั้งใจทำให้ลูกค้าเนี่ยหรือว่าจะเป็นผู้ติดตามเนี่ยนะครับ ได้อยู่ในห้อง เย็นๆฉ่ำๆมีเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและในช่วงหัวค่ำนะครับ ที่นี่เราก็จะเนรมิตให้มันเป็น ร้านนั่งชิลนะฮะซึ่งจะมีเก๊กฮวยเย็นๆนะฮะหรือจะเป็น อะไรก็ได้ที่มันจะเป็นวุ้นเย็นๆนะทำให้แบบว่าชาวคอแห้งทั้งหลายเนี่ยได้ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่าที่ผมจะนำเสนอเพื่อนนะครับ นี่แล้วก็ เข้ามาดูข้างในกันนะครับ นี่ฮะก็จะเป็น โซฟาที่แบบ นั่งสบายนะครับนี่ นะ ขาดนะนี่อย่างงี้นะครับ สบายมากนะครับ แล้วก็ ทางด้านนี้เราก็จะมีจอให้ดูเพื่อนๆนี่ใครที่มาทำรถลูกค้าที่มาทำรถที่นี่นะฮะก็ มีโอกาสแล้วก็มีสิทธิ์นะครับที่แบบสวยๆทรงดีๆเท่ๆ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นระบบ เนี่ยจะขึ้นโชว์ทั้งหมดนี่เราก็จะ คล้ายๆเขาเรียกอะไรขึ้นจอให้เพื่อนได้นั่งดูกันเลย ใครที่อยากเห็นรถตัวเองนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มาดูที่นี่ได้นะครับ เรายังไม่จบเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านบนกัน อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ชอบนะครับเอามาทำในสิ่งที่ใช่นะครับผม ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้อันนี้เป็นรถลูกรักเลยนะครับ ไปดูข้างบนกันนะ สำหรับด้านบนนะครับสำหรับด้านบนนี้ก็ เพื่อกับลูกค้าแบบ VVIP กันเลยทีเดียวนะครับ แอร์เย็นนะฮะ พัดลมฉ่ำนะฮะ โซฟานุ่มมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ออกกะมานะที่จะทำรถนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่มาจากต่างจังหวัดนะฮะก็ทางด้านบนนะครับนอกจากโซฟาตัวนี้แล้วนะครับด้านบนนี้เพื่อนๆนี่ด้านบนนะครับต่อไปเราจะทำเป็น เขาเรียกอะไรอะ ที่นอนนี่ฮะ เนี่ยโอ้โห ก็เดี๋ยว เราจะทำเป็น ที่นอนนะฮะเป็นแบบเป็นเตียงเลยเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเป็นที่นอนให้เพื่อนได้พักผ่อนเลยแบบเนี่ยมันสบายนะครับเพื่อนๆที่มาจากต่างจังหวัดนะฮะหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ออกกะ พักผ่อนได้เลยนะครับจบในห้องน้ำเนี่ยนะ <laughs> นี่เฉพาะลูกค้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าลูกค้าพิเศษที่สุดนะฮะต้องเพื่อลูกค้าเท่านั้น นะครับอันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะฮะแล้วก็นี่ทีเด็ดของเราก็อย่างที่ผมบอกก็จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะครับเนี่ย สามารถอาบน้ำได้นะครับและอีกหน่อยเดี๋ยวก็จะมีหน้าหนาวใช่ไหมเดี๋ยวก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยเลยเรียกว่า สามารถ อาบน้ำพักผ่อนอะไรที่ได้เลยเรียบร้อยพักพกเสื้อผ้ามาอาบน้ำได้เลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางไกลนะครับก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับแล้วมาจบในห้องน้ำเนี่ยนะ <laughs> อ่ะนะครับมาถึงแล้วนะฮะกับ โกดังของเรานะ NS ด้านหลังนี้นะครับจริงๆมันก็คือ เข้ามาจากข้างหน้านะครับแล้วก็ไปดูด้านในกันนะฮะ นี่ก็จะเป็น โกดังของเรานะครับเสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าเหลือพื้นที่ด้านหน้าอีกนิดนึงที่เราจะต้องทำการ ปูพื้นนะครับปูพื้นปูนเนี่ยแหละครับนะให้มาดูด้านในกันนะครับนะโกดังกว้างนะครับแล้วก็ ด้านในเนี่ยนะฮะเราก็มี ห้องน้ำอีกเช่นเคยนะฮะเอาเรียกง่ายๆว่า ห่างห้องน้ำไม่ได้เลยทีเดียวนะฮะก็ เหมือนกันนะครับ นี่ห้องน้ำที่นี่เราก็จะทำความสะอาดไว้เขาเรียกอะไรเสริมเรียกว่าเสริมเพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเหมือนรถที่ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็รอส่งลูกค้าเนี่ยนะฮะก็คือเราจะมาจอดอยู่ทาง ฝั่งนี้นะครับก็เหมือนคันนี้นะฮะเนี่ย เดี๋ยวรถเพื่อนๆเนี่ยที่ทำเสร็จแล้วแต่งนู่นแต่งนี่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะ เอารถเพื่อนๆเนี่ยลงมาด้านล่างนี้นะฮะเอาลงมาทำไมนะฮะก็จะเอาลงมา ถ่ายทำคลิปให้ถ่ายรูปให้นะครับรับรองว่าเพื่อนๆที่มาที่เนี่ยรับรองว่าได้รูปสวยๆกลับบ้านไปแน่ๆนอนๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับพื้นที่ตรงนี้นะฮะก็ มีอะไรที่ลูกค้าต้องการเนี่ยผมพยายามจะหา มาสนองกับลูกค้าทั้งหมดนะฮะเรียกว่าเอาให้จบจริงๆนะฮะมาแต่งรถแม่งมีกาแฟกินมี น้ำเก๊กฮวยเย็นๆให้ทุกอย่างเรียกว่าดูแลกันขนาดนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะก็ฝากไว้ด้วยกับ NRS Shop ของเรานะฮะทุกๆสาขาเลยนะครับผม นะครับสวัสดีครับ
Set up by NRS Shop.